บันทึกแล้วก็พูดใส่ด้วยสิ คลอดวันที่เท่าไหร่ได้ยังไง
อันนี้เป็นลูกปลาทองนะครับ เพิ่งคลอดได้สามวัน
ใช่
พ่อแม่พันธุ์ริวกินนะครับ จำนวนที่คลอดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ตัวได้นะครับ รออีกสักสองอาทิตย์น่าจะมีการคัดสรรตัวที่เป็นปลาหัวขึ้นมา นี่เป็นเพาะพันธุ์แบบธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวลองมาดูพ่อแม่ของเขานะครับ ว่าเป็นตัวยังไง นี่คือแม่พันธุ์ริวกินนะครับ อันนี้คือพ่อของเขานะครับ สีสันสดใส ส่วนที่ว่าอยู่คือ Red Cap เป็นสายพันธุ์ฮอลันดา Red Cap หรือญี่ปุ่นเรียกตันโจนะฮะ อนาคตก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของฟาร์มเราครับ ส่วนนี้ก็คนอ้วนนะครับ คนอ้วนกินน้ำส้มนะครับ เป็นผู้ให้อาหารปลาตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนนะครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง
ส่วนคนนี้ก็คือ <laughs> คนที่ชอบบ่นตอนดึกๆนะครับ <laughs> เป็นคนพาปลาทองออกกำลังกายนะครับ
นี่เชฟตี้
คนนี้ด้วยนะครับ
เนี่ยมันคอยจะมาตอดเชฟนิ้วเยอะอ่ะ
นี่ก็คือ Red Cap นะฮะ ฮอลันดา Red Cap
น่ะ
อืม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ริวกินครับ
ไม่มีถ้าไฟฟ้าไม่เท่าไหร่มีมันมาหาเห็นไหม
นี่คือ มีห้าสีด้วยนะฮะ เป็นปลามงคลฮะ
ไอ้หมูเดิน
ส่วนตัวขาวๆนี้เป็นปลาหนังนะครับ ที่เรียกว่าซากุระครับ
หนัง อืม ถุงลำ
ส่วนข้างล่างจะเป็นสิงห์ดำตัวเมียนะครับ เอ่อ คืนนี้ก็จะได้มีการผสม อีกหนึ่งคอก กับสิงห์ดำนี่คือตัวเมียกับนี่ฮะตัวผู้ครับ
อืมถูก อ๋อเดี๋ยวร่วง
ขยับไปอีกนะครับ ไปดูสิงห์ญี่ปุ่นนะครับ สิงห์ญี่ปุ่นครับ
อ่ะไม่บุญ
มั่วเชฟอ่ะ
ในนี้ก็จะมีสิงห์สองสายพันธุ์ มีสิงห์ลูกผสมกับสิงห์ญี่ปุ่นฮะ นี่คือสิงห์ญี่ปุ่นนะครับ ปลาตัวนี้เป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะสวยเข้าขั้นที่จะประกวดได้เลยนะครับ เขี้ยวงงหัวซิกแพค มีมงกุฎหาง ทุกอย่างสัดส่วนได้หมดเลยครับ หลังสวย ส่วนนี้ก็คือสิงห์ญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะ ใบหน้าสวย สิงห์ญี่ปุ่นมีสามตัว ส่วนสิงห์ลูกผสม อายุเขาอยู่ที่ประมาณสามเดือนนะครับ ตัวนี้ฮะ อ้วนๆนี่ครับ มีอยู่สองตัวนะครับ นี่คือสิงห์ญี่ปุ่นครับ นี่คือพ่อแม่พันธุ์ครับ อีกสักห้าหกเดือนก็ผสมพันธุ์ได้ฮะ ถือว่าเป็นปลาที่สวยครับ ขยับมาดู ริวกินกันบ้างนะครับ นี่คือปลาทองสายพันธุ์ริวกินครับ นี่คือแม่พันธุ์ครับ แต่อายุการผสมเขาน่าจะอยู่ที่อีกสามเดือนข้างหน้าฮะ ส่วนนี้ก็คือมีฮอลันดาดำอยู่หนึ่งตัว ที่เหลือก็เป็นริวกิน
พอแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ริวกินทรงหางยาวฮะ สวยงามครับ รูปลักษณะตัวกลมเหมือนเหรียญหางยาวๆเหมือนกระโปรงฮะ แต่ส่วนสายพันธุ์นอกหางจะสั้นครับ ก็เป็นที่นิยมกันอีกคนละกลุ่มละตลาด ส่วนนี้คือสายพันธุ์ไทยครับ <laughs> ริวกินตัวนี้ค่อนข้างสวยมากนะฮะ ปลาสเปคนี้ค่อนข้างหายากในท้องตลาดทั่วไปครับ นี่คือแม่พันธุ์ฮะ ตัวนี้ตัวผู้ฮะ ตัวเมีย คอดำตัวผู้ครับ ส่วนนี้ก็คือตัวเมียฮะ ออกไข่ไปแล้วหนึ่งชุดนะครับ ปลานี้คืออายุประมาณสี่เดือนนะครับ สี่ถึงห้าเดือน หกเดือน บางตัวหกเดือนครับ เพราะมีอยู่สองคอกฮะ สองสามคอก อายุก็จะไล่เลี่ยกัน
พอยาวๆค่ะ
โอเคนะครับ